สวัสดีค่ะทุกๆคนมาเรามาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้จะเล่าเรื่องราวของใครออกมาเป็นเรื่องราวของใครบ้าง ไม่ว่าคนเก่าคนใหม่คนที่มีประเด็นกับคุณนะตั้งจิตอธิษฐานขอให้ออกมาใช่ขอให้ออกมาตรง กับสิ่งที่คุณอยากรู้แล้วกันนะคะแม่หมอไม่มี topic อะไรในหัวเลยรอก่อนว่ามันออกมาเป็นเรื่องราวของใคร topic ถึงออกนะคะวันนี้เริ่มงานวันแรกกันเป็นยังไงบ้าง เดินทางกันเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็วันนี้เป็นวันพระ มีใครดิ่งมีใครอะไรบ้างไหม ถ้าใครรู้สึกแบบนั้นก็แผ่เมตตานะให้เขาไปนะคะมองแล้วก็แผ่เมตตารับรู้อะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะเราก็ไปหาอะไรทำเนาะ มันจะได้ช่วยดึงเราจากภาวะความดิ่ง ดิ่งดาวจากตรงนั้นลงนะคะมาไปเลยค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนะไปเลย เดี๋ยวเอาใหม่ล่วง Page of Swords มันจะเป็นลักษณะว่าเวลานี้มันเหมือนกับว่าเขา อยากจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างในพื้นที่ของเขาอะค่ะ เหมือนเป็นคนที่เรียกได้ว่า ชีวิตของเขาเหมือนได้กลับมาผจญภัยกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งมีการตั้งเป้าหมายใหม่เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะคะ โอ้พอกันเลย Queen of Swords คือตัวคุณของเขาอะชีวิตมันเพิ่งเริ่มต้นเขาเป็นพลังงานแบบเด็กอยู่เลยแต่คุณเน่ยเป็นพลังงานราชินีดาบแล้วคุณเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่เฉียบขาดนะ เป็นคนที่เฉียบขาดชัดเจนมั่นคงตรงฉินอ่ะ เป็นคนที่เรียกได้ว่าถ้าตัดสินใจแล้วก็คือยากอะที่อะไรจะมาเปลี่ยนแปลงคุณได้แต่ว่ามันก็คือภายใต้เหตุและผลอันนี้คือคุณนะมันเป็นลักษณะที่เรียกได้ว่าถ้าขึ้นมาแบบเนี้ย เหมือนคุณถ้าคุณพร้อมจะตัดเขาคุณน่าจะตัดเขาไปแล้วล่ะนะถ้าแบบเนี้ยคุณน่าจะตัดเขาไปแล้วแล้วคุณก็อยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเองได้ดีในขณะที่คนคนนี้พลังงานชะตาชีวิตของเขามันเหมือนเพิ่งเริ่มต้นใหม่ยังไงอย่างนั้นเลยอะค่ะ Four of Swords โอ้ยทำไมเขาเจ็บปวดอย่างเงี้ยเพื่อน คนคนนี้ มันเหมือนกับเป็นคนที่เรียกได้ว่าเขาเก็บตัวเงียบ เนี่ยเขาเก็บตัวเงียบอยู่ในพื้นที่ของเขา มันเป็นคนที่ เนี่ยมีแต่ดาบเห็นไหมเหมือนคนที่อยู่กับดาบอยู่กับคมหอกคมดาบอยู่กับอะไรที่มันมีความเสี่ยงอยู่กับอะไรที่รู้สึกว่ามันสร้างไปด้วยความเจ็บปวดแต่เขาก็ยังไม่สามารถขยับออกจากพื้นที่ตรงนั้นได้ยังคงต้องอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นต่อไปเหมือนรอเวลารอจังหวะและโอกาสอะไรต่างๆที่จะช่วยพัดพาหรือว่านำพาให้เขาอะรอดพ้นจากอุปสรรคที่เขาเจออะไรแบบนี้นะคือจริงๆอะมันเหมือนกับ เขาน่าจะต้องไปเจออะไรบางอย่างมาไหมเพื่อนที่ทำให้เขาต้องเจ็บปวดขนาดนั้นแล้วเขาต้องอยู่ในพื้นที่ตัวเอง ถ้าเกิดเขาหลุดได้ก็เหมือนกับว่าเขาจะต้องมานั่งต้นใหม่ นั่งนั่งเริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไงอย่างนั้นเลยนะ <coughs> Nine of Swords โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บอีกคุณ ทำไมพลังงานวันนี้เขาเจ็บปวดแบบนี้ มันเป็นลักษณะของคนที่เรียกได้ว่า เขามีเรื่องที่เครียด มีเรื่องที่เจ็บปวดในชีวิตของเขาพอสมควรเลยนะ บางคนอาจจะถึงกับไปนอนฝันร้ายสะดุ้งตื่นกลางดึกอย่างนี้เลย ขนาดนั้นเลยกับเรื่องราวต่างๆที่มันอาจจะ เป็นรอยบาดแผลเขา หรือว่าเป็นความผิดในใจของเขาที่เขาเคยทำอะไรไป เป็นตาบาป เป็นอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันที่มันเหมือนกับว่าเรื่องนั้นมันเป็นเหมือนชะงักปักหลังเขาอะค่ะ ที่เขา อาจจะได้กระทำไป ทีเนี้ย เราถามระหว่างเขากับคุณใช่ไหม แล้วแม่หมอบอกแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ให้เพื่อนๆลองตั้งจิตอธิษฐาน แล้วแต่ไพ่จะเล่ามันก็ออกมาเป็นลักษณะเหมือนเป็นคนเก่าอีกแล้ว ก็คือตามนั้นนะ เพราะว่าเราเปิดการสดนะคะ อันนี้มันก็เหมือนกับว่าน่าจะเป็นคนเก่าแหละ เพราะน่าจะมีประเด็นกับคุณ เขาน่าจะทำให้คุณเจ็บปวดมากๆ แล้วเวลาเนี้ยมันเหมือนกับว่าเรื่องราวต่างๆที่เขาทำกับคุณเนี่ย เหมือนมันเป็นชะงักปักหลังในหัวใจของเขาเลย นอนฝันร้าย นอนสะดุ้งตื่น หรือทุกๆค่ำคืนอาจจะมีแต่เรื่องราวของคุณไปวนอยู่ในหัวของเขา คือเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ นำมาซึ่งความเครียดหรือนำมาซึ่งความวิตกจริตอะไรในฝั่งของเขาในเวลานี้เลยนะ มันเหมือนเป็นลักษณะของการที่ ถูกหลอกหลอนยังไงอย่างนั้นนะคะ สำหรับของเขา ส่วนของคุณเหรอ ตอนนี้แม่หมอมองว่าชีวิตของคุณนะมันเหมือนกับว่าคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ยังไงยังบอกไม่ถูก หรือคุณน่าจะมี ในลักษณะของการวางแผนงานแผนงานเป้าหมายงานก็ได้นะ ที่คุณกำลังวางไว้ในตอนนี้ จริงๆคนทั้งสองคนน่ะมีเป้าหมายแบบแผนในเรื่องของการเริ่มต้นเหมือนกัน แต่ของเพื่อนเนี่ยมันจะค่อนข้างชัดเจนหน่อยว่ามันอยากจะเริ่มต้น ในเรื่องของเอาเงินต่อเงินนะนะ เป็นในลักษณะที่ สร้างธุรกิจของตัวเองก็เป็นไม่ได้ บางคนอาจจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือเริ่มงานใหม่ในลักษณะงานประจำก็ได้ แต่ก็มีเป้าหมายสูงว่าจะทำไปเพื่ออะไร แบบนี้ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการเองก็เหมือนกับคุณตั้งเป้าหมายเป็นตัวเงินมากกว่าว่าคุณปรารถนาว่าอยากจะให้ยอดหรือเป้าของคุณเป็นยังไง แต่ในขณะของเขาก็เป็นการเริ่มต้นเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่มันมันวนอยู่กับที่ มันไม่ได้มีการพัฒนาไปข้างหน้าแบบคุณ เพราะมันเกิดการที่พอเขาเริ่มต้นชีวิตเขาวนลูป ก็จะมีเหตุให้เขาต้องมาสี่ดาบ กองอยู่กับพื้นที่ของตัวเองชะงัก ทุกอย่างชะลอ รอในเรื่องของการที่จะเติบโตขึ้นต่อไปหรือการหลุดพ้น อะไรอย่างนี้นะ เหมือนมันมีพลังงานแบบว่า มันไปถ่วงขาเขาอะเขาเป็นพลังงานแบบวนลูปอะค่ะ The Magician เกิดขึ้นในฝั่งของเขา แต่แม่หมอเชื่ออย่างหนึ่งนะว่าคนคนนี้ไม่ว่าชีวิตเขาจะเจออุปสรรคอะไรในเวลาเนี้ย คนคนนี้จะมีโอกาสพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้สักวันในพื้นที่ของเขานะ Magician คนที่มีเซนส์สัมผัสอะไรญาณหยั่งรู้อะไรก็ได้ หรือความหมายคือสามารถที่เล่นแร่แปรธาตุ เพราะฉะนั้นหมายความว่าไม่ว่าตอนนี้ชีวิตเขาเจอวิกฤตอะไรอยู่แม่หมอเชื่อนะ ว่าเขาจะมีความอึดถึกทนมากพอที่จะพาเขาก้ามเข้าเขาเรียกว่าก้าวข้ามผ่านดราม่าในชีวิตของเขาในตรงจุดนั้นมาได้อะค่ะ เนี่ยแต่คุณนะเป็น The World เพราะฉะนั้นนะมันเหมือนกับว่าคุณมีต้นทุนชีวิตตอนนี้น่าจะสูงกว่าเขาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วล่ะ แล้วคุณก็เหมือนกับว่าคุณค่อยอยู่ค่อยทำไป คุณมีเป้าหมายในแต่ละวัน คุณมีเป้าหมายในแต่ละไตรมาสแต่ละปี จริงๆพลังงานวันนี้มันค่อนๆมาทางลักษณะของคนที่น่าจะทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการเอง หรือเป็นลักษณะของเซลล์ เป็นลักษณะของตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยซะเยอะในฝั่งของคุณ แต่ถามว่าเป็นพนักงานประจำได้ด้วยไหมก็มีพลังงานแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเด่นในลักษณะของคนที่ต้องต้องสู้ต้องลุย ต้องบุกเบิกอะไรอย่างนั้นมากกว่านะ ประมาณนี้ เออ วันนี้มันจะออกมาในลักษณะของด้านของการใช้ชีวิตระหว่างคนทั้งสอง ในด้านของการทำงานทั้งนั้นเลย หรือว่าวันนี้มันเปิดวันแรกเนาะสำหรับคนที่เริ่มต้นวันที่หกวันแรกนะคะ The Hermit เกิดขึ้นในฝั่งของเขา ตอนนี้หรออย่างที่แม่หมอบอกว่าเขาคิดมากคิดเยอะเรื่องของคุณ The Hermit คือการส่องคุณเห็นไหมถือโคมไฟส่อง ส่องเลยค่ะ ทุกๆค่ำคืนเขาสนใจเรื่องราวของคุณอยู่ในพื้นที่ของเขานะ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะแสดงอาการแบบว่าหึงหวงออกมาได้ไงเขาเห็นแหละว่ามีใครเข้ามายุ่งกับคุณมาอะไรบ้างก็คุณเป็นพลังงานที่เรียกได้ว่า <coughs> ชีวิตของคุณนะมันเติมเต็มแล้วทุกด้าน The World เกิดขึ้นนี่อีกอย่างนึงมันก็อาจจะมีความหมายในลักษณะเหมือนกับว่า คุณนั้นเป็นเหมือนโลกทั้งใบของเขาอะแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ว่าเขานั้นเคยปล่อยมือคุณออกจากชีวิตไปไงเพราะฉะนั้นมารู้ตัวอีกทีก็คือคุณเนี่ยถือดาบ เนี่ยคุณเป็นราชินีดาบคุณถือดาบยกให้กับเขาแล้วซึ่งตอนนี้มันก็เหมือนกับเขาก็เจ็บปวดด้วยนะการที่ถูกคุณเมินนี่เขาก็เจ็บปวดอยู่แล้วและการที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณเนี่ยมันก็เป็นเหมือนชะงักปักหลังในตัวของเขาอีกที่มันก็หลอกหลอนทำลายเขาอยู่เหมือนชีวิตของเขาอ่ะ มันมันเรียกได้ว่ามันถูก มันถูก เอ่อตึงไว้อยู่อย่างนั้นน่ะชีวิตของเขาไม่ได้ถูกปลดล็อกเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาทำไม่ดีกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ถ้าเกิดว่าเขาหลุดจากตรงจุดของเขาได้นะ Nine of Cups เขาอยากจะวิ่งกลับมาหาคุณเนี่ยนี่มันขี่ม้าหรืออูฐวะเนี่ยเขาจะพยายามกลับมาใน พลังงานของคุณอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากจะมาสานสัมพันธ์อยากจะมาหยิบยื่นถ้วยให้อยากจะมาสานสัมพันธ์สานสัมพันธ์ ทำไมตีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่า เขาอยากจะเริ่มต้นเฉลิมฉลอง อยากจะเริ่มต้นทำสิ่งดีๆ อยากจะเริ่มต้น มีความรู้สึกดีๆ หรือนับหนึ่งใหม่กับคุณอีกครั้งอ่ะ อันนี้คือความรู้สึกของเขา อยากจะอยู่รวมกันเป็นครอบครัว อันนี้คือความคิดของเขาเลยนะ ตอนนี้ในเวลานี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เทพคติกันว่าไพ่เทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะ อุ้ย Hermit ชน Hermit เขาส่องคุณจริงๆนะเนี่ยคนคนนี้เขาส่องคุณแล้วเหมือนกับว่ามันเป็นจังหวะที่ส่องแล้วเขาได้ไปทบทวนตัวเขาเองเหมือนกันแหละว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยได้ทำอะไรคุณไปที่ผ่านมานะนะการที่มันเคยมีประเด็นมีเรื่องราวกับคุณเนี่ยมันเป็นเพราะใครเป็นเพราะอะไรคนบางคนนั้นอาจจะไปรื้อช่องแชทเก่าๆหรือว่าการสนทนาเก่าๆเท่าที่มันจะมีได้อะที่คุณกับเขาจะมีได้กันในอดีตอะมาดู <coughs> ในลักษณะนี้ แล้วก็หาถึงที่มาที่ไปเหตุผล ต่างๆกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะคะตอนนี้ตัวเขามันเหมือนกับพังทลายทุกอย่างจริงๆด้วยตรงกันเลยเพราะเขากำลังสี่ดาบอยู่เห็นไหมชีวิตของเขามันพังจริงๆ <coughs> น้องฮารุ ชีวิตของเขามันพังจริงๆค่ะกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลย ถ้ากับความสัมพันธ์กับคนที่เขาไปเลือกซึ่งแน่นอนแหละว่าเขาไม่ได้เลือกคุณเขาน่าจะมีเขาน่าจะเลือกคนอื่นในอดีต กับคนคนนั้นก็พังพินาศไปแล้วในตอนนี้ ชีวิตของเขายืนอยู่ตัวคนเดียวเพียงลำพังไอ้กลุ่มแก๊งก้อนที่เขาดึงมาเป็นทีมเป็นอะไรของเขาพวกนั้นน่ะจริงๆแล้วมันเป็นลักษณะของคนขี้อิจฉาริษยาที่กองอยู่รวมกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเขาจะหันเขาจะเขาจะหันหน้าเขาจะคุยกันแค่ในเรื่องของผลประโยชน์ซึ่งคนคนนี้เดิมมันก็เป็นคนที่ฝักใฝ่แต่เรื่องผลประโยชน์ แต่วันนี้มันเหมือนกับพอเวลาชีวิตของเขามันพังอ่ะมันไม่เหลืออะไรเขาหันหน้าหาใครเนี่ยตอนนี้เขาไม่เจอใครสักคน แม้กระทั่งคุณคุณก็ไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นที่จะอยู่กับเขาอีกแล้วคุณยกดาบให้เขาไปแล้วตอนนี้นะคะคุณมีประตูคุณมีกำแพง มากกับเขามากๆแล้วเพราะว่าเขานั่นเองนะที่เป็นคนทำร้ายคุณในอดีตมาก่อนนะคะ โอ้โหทั้ง Death ทั้ง Tower คนนี้รู้สึกพังรู้สึกชีวิตพังมากตั้งแต่เปิดปีใหม่มาเนี่ยชีวิตเขาพังจริงๆเขารู้สึกเหมือนกับว่ามันมีแต่เหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นกับเขาแบบเขาไม่ทันได้ตั้งตัวเลย The Tower ลงมันเป็นลักษณะสงครามทุ่งคุรุเกษตรพังพินาศกลียุคยังไงอย่างนั้นเขาไม่เคยรู้สึกเลยว่าชีวิตเขาจะพังได้มากมายขนาดนี้เขาถึงได้รู้สึกถึงคำว่ากลียุคกับเพื่อน หันหน้าก็ไม่เจอใครสักคนแล้วเหมือนกับว่าคนที่เคยอยู่ในชีวิตของเขาคนที่เคยร่วมยินดีคนที่เคยอะไรกับเขาจริงๆคนเหล่านั้นน่ะมันเป็นแต่พลังงานขี้อิจฉาริษยาในตัวเขาทั้งนั้นไม่ได้อยากเห็นเขาได้ดีไปกว่าอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีในเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีระหว่างเขากับคุณเกิดขึ้นด้วยแล้วคนคนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาอะมองคุณจะบอกว่าครั้งหนึ่งเขาเคยมองคุณดีแต่อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะจากกันไปก็อาจจะมองคุณแย่ก็ได้ในลักษณะที่ว่า เขาคิดเขาทำอะไรเขาเป็นคนที่คิดแต่ผลประโยชน์คิดแต่เห็นแก่ตัวคุณเคยมีการเตือนเขาคุณเคยมีการบอกเขาแต่เขากลับรู้สึกไหมว่าเหมือนคุณไปตำหนิเขาคุณเตือนเขาด้วยความหวังดีแต่เขามองว่าคุณไปตำหนิเขาคุณไปว่าเขาคุณไปจับผิดเขาอะไรเงี้ยในเวลานั้นก็เลยเหมือนกับว่าเป็นอีกหนึ่งชนวนที่ทำให้คุณกับเขาต้องห่างกันไหมแล้วทำแล้วแล้วเขาเป็นคนที่ดึงคนอื่นมาในความสัมพันธ์ด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานั้นมันเลยเป็นเรื่องง่ายมากเลยที่เขาจะทิ้งจะเทคุณไปแล้วไปเลือกกับคนที่เฮโลตามเขาอะคือนึกออกนึกออกไหมคนที่เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออนายว่าขี้ข้าพลอยอะไรประมาณแบบเนี้ยเป็นยังไงก็เป็นไปตามกันอย่างเงี้ยสรุปว่าเขาก็ไปกองอยู่กับคนที่มันลักษณะนิสัยเหมือนกับเขาไม่มีใครห้ามปรามใครได้ที่เขาเรียกว่าดีดูดดีเลวดูดเลวอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะเขาไปกองรวมกับคนที่มันเหมือนกับเขาสุดท้ายยังไงชีวิตเขาพังในทุกๆด้านแม้แต่ความสัมพันธ์กับคนคนนั้นก็ไม่เหลือนะเพื่อนด้านหน้าที่การงานกับกลุ่มแก๊งก้อนที่เขาอยู่ด้วยก็ไปต่อกันไม่ได้เห็นปะมันเป็นในลักษณะของการที่ว่าเวลาเนี้ยมันเหมือนมันเลยเหมือนกับว่าเขายืนโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่เพียงลำพังอ่ะกับซากปรักหักพังอ่ะแล้วมันไม่ได้มีคนอยู่ตรงนั้นอีกแล้วเพราะฉะนั้นพลังงานในวันนี้ก็ถึงได้เจ็บปวดคิดมากไงมันมีเรื่องของคุณที่เป็นชะงักปักหลังในหัวใจเขาเพราะเขาเคยทำร้ายคุณมาก่อน พอคิดถึงเรื่องของคุณคุณบางทีคุณอาจจะเริ่มต้นกับคนใหม่ๆไปแล้วเพราะมันเป็น The World แปลว่าคุณก็ได้รับการเติมเต็มเหมือนกันเป็นไปได้ค่ะว่าพลังงานเนี้ยไม่ได้มีแค่คุณกับคนเก่าอย่างเดียวคุณอาจจะมีคนใหม่ในชีวิตของคุณไปแล้วเพียงแต่ไอ้คนคนนี้มันเป็นประเด็นกับคุณอยู่คุณก็เลยเหมือนกับเข้ามาดูว่าไอ้คนที่มันเป็นประเด็นกับคุณมันจะไปได้กี่น้ำแต่จริงๆแล้วว่าชีวิตคุณอาจจะถูกเติมเต็มแล้วก็ได้นะจากคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อมาศึกษาดูใจเพราะว่า The World เกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะเริ่มต้นใหม่ไปแล้วแต่มันเป็นลักษณะของของเรียกว่ารอยบาดแผลมันยังเจ็บปวดอะกับการที่เขาทำอะแล้วคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้รับการชดใช้อย่างนี้ก็เป็นไปได้คุณจึงอยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงก็ในลักษณะนั้นนะคะมันก็จะเป็นการดูคนเก่านั่นแหละแต่คุณก็อาจจะมีคนใหม่ในชีวิตอยู่แล้วในเวลานี้เพราะคุณเติมเต็มแล้วนะคะ เนี่ยจริงด้วยพูดยังไม่ทันขาดคำเลยคุณถูกเขาใส่ร้ายป้ายสีด้วยแหละในอดีตหรืออีกความหมายหนึ่งคนคนนี้อาจจะหูเบาน้องฮารุเอ้ย คนคนนี้อาจจะหูเบาแล้วก็ไปฟังคนอื่นมากกว่าคุณอะไรแบบนี้ค่ะมันเป็นพลังงานที่เรียกได้ว่าคุณเคยบอกเคยอะไรเขาทุกอย่างทัดทานเขาทุกอย่างเขาอาจจะไม่เคยรับฟังคุณเลยตรงกันข้ามมันกลายเป็นว่าคนที่เขาไปเลือกอยู่กับเขาในชีวิตของเขาอะที่เขาพังพินาศกันอยู่ในกับคนคนนั้นอะคนคนนั้นมันอาจจะใส่ร้ายคุณด้วยไหมให้เขาฟังกรอกหูเขาอยู่ทุกวันอะไรแบบเนี้ยทำให้คุณกับเขายิ่งดูแยกจากกันไปอีกในช่วงเวลาหนึ่งอ่ะเพราะลำพังอ่ะไอ้คนคนนี้มันเป็นคนที่เรียกได้ว่ามันเป็นคนโลเลนะไม้หลักปักขี้โคลนไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจนะคะแต่บ้าอีโก้นึกออกปะบ้าอีโก้แต่ไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจชีวิตเขาถึงได้วุ่นวายดึงคนมาวุ่นวายในความสัมพันธ์เยอะแยะไปหมดมันถึงได้ยุ่งเหยิงแบบนี้ไงที่เขาอะกี่ดาปะอยู่ในตัวของเขาอะนั่นแหละคือความเจ็บปวดจากสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดมานะ พระศุกร์เกิดขึ้นในฝั่งของคุณ โอ้ย เวลานี้คุณชิลแล้วค่ะ คุณมีโภคทรัพย์ คุณมีความสุนทรี คุณมี หนทางที่ทำให้คุณไม่เครียดกับชีวิต มีทางออกใหม่ๆให้กับชีวิต บางคนอาจจะมีงานใหม่ธุรกิจใหม่ บางคนอาจจะไปหลงกับในเรื่องอะไรที่มันเป็นนันทนาการที่คุณชอบนะ ที่คุณอาจจะไม่เคยได้ทำ แต่ว่าคุณไปมุ่งมั่นกับมัน เช่น สมมติบางคนอาจจะอยากต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ๆ อะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะแบบไปมีสมาธิกับการทำสิ่งนั้นให้มันประสบความสำเร็จ คือออกมาเป็นภาพสวยๆ บางคนอาจจะไปเย็บปักถักร้อย บางคนอาจจะไปเรียนเต้นรำเรียนดนตรีไหม อะไรแบบเนี้ย คุณไป แทนที่คุณจะเอาเวลาไปโฟกัสเขาคุณไม่แล้วอะคุณตั้งดาบอย่างที่บอก คุณเอาไปพัฒนาตัวเองแทน ไปอยู่กับสิ่งที่คุณมีความสุขแทน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขายิ่งมองคุณเขายิ่งรู้สึกเสียดายคุณมากๆค่ะ เวลาเนี้ย แล้วเขาเลยรู้สึกเหมือนว่าสานต่อไม่ติด พระเกตลงในฝั่งของเขา มันถึงเวลาวิบากกรรมแล้วล่ะ ถ้าเกิดเขาเคยได้ทำอะไรกับคุณไว้ เป็นลักษณะที่ว่าใครทำใครต้องชดใช้ พระเกตเป็นในลักษณะของคนที่มีเซนส์สัมผัสรับรู้ถึงกันและกัน และก็เมื่อไหร่ก็ตามที่พระเกตลงในดวงชะตาของใคร นั่นหมายถึงว่าถ้าคนคนนั้นในอดีตเขาทำแต่สิ่งดีๆมาตลอดชีวิต มันก็จะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นชีวิตกับชีวิตของเขาในตอนนี้ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าเขาทำไม่ดี ทำแย่ๆกับคนที่มีศีลธรรม กับคนที่เขาตรงไปตรงมา กับเขา คนที่รักเขา คนที่จริงใจกับเขา แต่เขาคิดไม่ดี เขาทำร้าย เขาหักหลัง พระเกตที่ขึ้นมันหมายถึงว่าถึงเวลาวาระกรรมของเขาจริงๆแล้ว ถึงเวลาวิบากกรรมเขาแล้วที่เขาจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาทำนะ ซึ่งแม่หมอก็มองว่าขณะนี้เขาก็ได้รับเวรกรรมนั้นของเขาเรียบร้อยแล้ว เพราะคุณดูสิ Tower เกิดขึ้นในชีวิตของเขา Death เกิดขึ้นในชีวิตของเขา เก้าดาบ นอนเครียด ตื่นรู้ในเรื่องของคุณ แต่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ สี่ดาบ จะทำอะไรก็ขยับไม่ได้ อาจจะเป็นด้วยเรื่องการเงินการทองด้วยไหม ที่ทำให้ชีวิตของเขาขยับไม่ได้เลย ก็เหมือนกับว่าต้องนอนรอจนกว่าจะมีเงินก้อนออกมาอีกครั้งไหมจากการหา พยายามไขว่คว้าหางานทำอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้มันมีเงินต่อเงินอีกทีนึง แต่เขาไม่มีไง เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกอย่างมันเลยดูเหมือนกับว่าดูติดขัดดูแตกแยกไปหมด ความสัมพันธ์ก็อาจจะมีการพังกันกับคนที่เขาเลือกไว้ในชีวิต คนที่เคยใส่ร้ายป้ายสีคุณ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เวลาเนี้ยเขากำลังได้รับวิบากกรรมนั้นอยู่นะคะ เขาอยากหลุดพ้นจากไอ้ตรงจุดเนี้ย แต่เขาก็หลุดพ้นไม่ได้อะ เพราะมันสี่ดาบเกิดขึ้น แปลว่าเขายังก้าวออกจากตรงนั้นไม่ได้เลย มันยังไม่มีจังหวะอะไรเขาออกเลย จังหวะที่ว่าอาจจะหมายถึงเม็ดเงินเม็ดทองก็ได้นะ ที่ทำให้เขาหลุดพ้นจากตรงนั้นนะคะ Hanged Man เกิดขึ้น เอาหนักเข้าไปอีก ทั้ง Tower ทั้ง Death ทั้ง Hanged Man ชีวิตเขาเหมือนถูกแขวนลอยอย่างเงี้ยเพื่อน เหมือนกับว่า เขาไม่รู้แล้วว่าเขาเขาจะหลุดจากไอ้โซ่ตรวนตรงเนี้ย โซ่ตรวนทางความรู้สึกนี้เมื่อไหร่ แต่ว่าคุณอย่าลืมนะ ไอ้ความรู้สึกนี้ที่เขารู้สึกอะเนี่ยมันคือความรู้สึกที่มันอาจจะเป็นตัวคุณในอดีต ที่เกิดจากการที่คนคนนี้ทำกับคุณ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าถูกเขาแขวนลอยในความสัมพันธ์ ถูกเขาขังคุณในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตของคุณน่ะคุณเจ็บปวดกับคนคนนี้มันไม่รู้จะออกยังไง แต่ณวันนี้แม่หมอมองว่าถ้า The World ลงในฝั่งคุณ คุณหลุดพ้นจากดราม่าจากคนคนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว คุณอาจจะมีสิ่งใหม่ๆมาในชีวิตที่ไม่ใช่ไอ้คนคนนี้ มาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเหมือนกับมันเป็นวิบากกรรมถาโถมเขาอะสิ่งที่เขาทำกับคุณในอดีตอะมันลงเขาหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าตัวของคุณน่ะคุณหลุดพ้นไปแล้ว คุณมีความสุขไปแล้ว เพิ่มเติมคือคุณเป็นคนที่เด็ดขาดแล้วก็เฉียบขาดมากกว่าเดิมอีก เมื่อก่อนคุณก็เฉียบขาดอยู่แล้ว แต่ว่าคุณแค่รักเขากำแพงของคุณคุณไม่ได้มีกับเขา แต่เวลาเนี้ยคุณตั้งกำแพงโดยเฉพาะกำแพงกับเขาสูงปรี๊ดเลยค่ะ คนคนนี้ยิ่งยากเข้าไปเลย ยากเข้าไปอีกเลยอะ จากการที่เขาเป็นคนที่จองหอง เอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนที่เรียกได้ว่า เอ่อ เชื่อมั่นในตัวเอง แต่ตัวเองก็ไม่ได้ฉลาด นึกออกปะหลงในอำนาจ หลงในวัตถุ หลงในเงินทอง อะไรแบบนี้ แล้วมันทำให้เขาเหมือนกับว่า เขาอาจจะมองคุณว่าคุณไม่ทันคน คุณอะไรก็ได้ เพราะว่าเรื่องของคุณธรรมศีลธรรมคุณมี แต่เขาอะเอาเรื่องผลประโยชน์เป็นตัวตั้ง อย่างที่แม่หมอพยายามตอกย้ำอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเขาเอาเรื่องผลประโยชน์เป็นตัวตั้งได้มากกว่าคือแปลว่าชนะ ได้มากกว่าคือแปลว่าฉลาดอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่ไม่ได้ตรงไปตรงมาคิดไม่ซื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วในความสัมพันธ์ก็เช่นกัน ตอนนี้มันเหมือนกับสิ่งที่เขาเคยทำตัวแบบนั้นอะ ผลกรรมทุกอย่างมันตกหาเขาทุกอย่างเลยจากที่คุณเคยรู้สึกมาก่อนนะคะ เขาถึงได้ก้าวดาบไงว่าทำไมคุณถึง เจ็บปวดกับเขา คุณทนกับความเจ็บปวดนั้นได้กว่าคุณจะเป็นแบบนี้ แต่ตัวของเขาเพิ่งจะลิ้มรสชาติความเจ็บปวดนั้นที่คุณเคยรู้สึกมาก่อนในอดีตอะแต่ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกจะทนไม่ไหวแล้วอะแต่เขาก็ยัง ทนอยู่กับความเจ็บปวดนั้นเพราะเขายังออกมาจากตรงจุดนั้นไม่ได้ ที่เขารับรู้ได้แบบนั้นเพราะมันเกิดการตื่นรู้แล้วเกิดขึ้นในฝั่งของเขานะคะ เกิดการตื่นรู้จริงๆว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่อะไรเลย แล้วเขาก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่า สิ่งที่เขาทำกับคุณนั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นวิบากกรรมที่หวนกลับไปหาเขาอะเขาทำไม่ดีกับคนที่คิดดีที่สุดแล้วก็หวังดีที่สุดกับเขาอะค่ะ ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องไม่ได้เป็นอะไรกันด้วยคุณคือคนอื่นแต่คุณหวังดีกับเขาจริงๆแต่เขาก็ทำร้ายคุณอย่างถึงที่สุดอะเจ็บปวดที่สุดอะคนคนนี้กำลังลดเออเขาเรียกว่าอะไรอะซดรสชาติความเจ็บปวดที่คุณ ที่ที่เขาเคยหยิบยื่นให้กับคุณนะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเหมือนกับว่าถ้าเขาได้มีโอกาสกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งแผลใจของคุณอะไรของคุณมันเหมือนกับคนคนนี้อยากจะกลับมารักษาอยากจะกลับมาเยียวยาใจคุณในขณะเดียวกันตัวของเขาเองเขาก็ต้องการได้รับการเยียวยาจากคุณเหมือนกันอะไรแบบนี้แต่คุณคงไม่อยากจะเยียวยาอะไรเขาใช่ไหมเพราะว่ามันผ่านมานานแล้วแล้วคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วและอย่างที่บอกว่าคุณมีไพ่ The World เกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะมีพลังงานใหม่ๆมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วเพราะฉะนั้น คุณไม่ได้ต้องการอะไรคนคนนี้แล้วอะความหมายของคุณคือคุณเอ่อคนคนนี้ออกไปจากชีวิตของคุณเลยจะดีสักกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็ดีมากที่สุดแล้วช่วยออกไปไกลๆจากชีวิตฉันหน่อยเฮ้อะอะไรประมาณนี้นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมค่ะ เขาทำไม่ดีกับคุณเพราะยังไงซะต่อให้คุณไม่ต้องการเขายังไง เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหลุดจากไอ้วังวนตรงนี้ได้นะไอ้วังวนสี่ดาบของเขาเนี่ยที่เขายังติดขัดอยู่ตอนนี้ออกมาไม่ได้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหลุดจากตรงนั้นได้เขาจะรีบกลับมาในชีวิตของคุณต่อให้คุณไม่ต้องการเขายังไง คนคนนี้ก็จะกลับมาทำทุกอย่างเพราะเขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอีกครั้งเขาอยากพยายามเพื่อคุณอีกครั้งในวันที่คุณไม่ได้ต้องการเขาแล้วแบบนั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะว่าไพ่ Oracle จะสรุปเรื่องราวว่ายังไงนะคะ เวลานี้เขารู้สึกเหมือนกับว่าคุณดูมีบารมีมีอำนาจอยู่ในพื้นที่ของตัวเองหรืออาจจะเรียกได้ว่าการงานการเงินคุณดีและมั่นคงพอดูเหมือนเป็นนางพญาอะไรอะไม่ต้องพึ่งอะไรใครแล้วแล้วก็อยู่ได้อย่างสวยงาม อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดและเขามองคุณมองว่าชีวิตของคุณดูแล้ว มันดูดีอะค่ะมันดูแล้วมันเหมือนกับ คุณมีเพียบพร้อม มีคนเข้าหาคุณเยอะอันนี้คือสิ่งที่เขาคิดคุณอาจจะไปไกลกว่าเขาแล้วใช่ไหมอะไรแบบนี้เขายังเข้าถึงคุณได้อยู่ไหมเวลาเนี้ยมันเหมือนกับว่าเขาอะส่องนะ Hermit เขาส่องคุณจริงๆแล้วมันมีคนเข้าหาพลังงานชีวิตของคุณเยอะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกเหมือนหึงหวงคุณอะอยู่ในพื้นที่ของเขาทั้งๆที่เขาเป็นคนที่ทิ้งคุณเองคิดไม่ซื่อกับคุณเองอะแต่เวลานี้กลับมาหึงมาหวงคุณ นะคะตอนนี้อะไรเหมือนกับว่าคนคนนี้เริ่มต้นชีวิตอีกครั้งกับการที่เรียกได้ว่า อยากจะ เริ่มต้นใหม่เพื่อ หลุดออกจากวังวนเดิมๆ ถ้าเกิดเขาเคยใช้ชีวิตวนลูปเดิมๆมันก็เป็นลักษณะที่ว่าเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อยากจะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคาดหวังให้มันมีแต่ผลลัพธ์ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเขาซึ่งถามว่าสิ่งแรกนั้นเขาอยากจะทำอะไร คือเขาอยากจะกลับมาในชีวิตของคุณนั่นแหละเพื่อตามคุณกลับมาด้วย อยากจะไปด้วยกันอะไรในลักษณะแบบนี้นะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาพยายามหาทางออกอยู่ว่าเขาจะออกมาจากไอ้วังวนที่ไปพันธนาการเขาอย่างนั้นได้ยังไงจากวังวนแห่งความพังพินาศที่เขาได้เดินผิดเลือกผิดในเส้นทางตรงนั้นเขาจะออกจากตรงนั้นมายังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานี้คนคนนี้เขาตั้งใจมากๆเลยในการคิดวางแผนให้รอบคอบที่สุด ตั้งใจทำให้มากที่สุดเพื่อที่คาดหวังว่า ถ้าเขาหลุดออกจากตรงนั้นเขากลับมาในชีวิตของคุณเขาจะไม่ผิดไม่พลาดอีกอย่างที่แม่หมอบอกว่าบางคนอาจจะไปอ่านช่องแชทเดิมๆอะไรเดิมๆที่คุณกับเขาเคยมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในช่องทางใดช่องทางหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่ว่า เขาไม่อยากจะผิดจะพลาดอะไรอีกกับ สิ่งที่ผ่านมา เพราะเขาคิดแหละ จริงๆคนคนนี้รู้ตัวนะคะ ว่าเขาทำผิดกับคุณไว้เยอะ มันเลยเป็นลักษณะเหมือนคนย้อนกลับไปอ่านหนังสือเล่มเก่าอะค่ะ จากช่องแชทที่คุณคุยกันก็เป็นไปได้ เพื่อที่จะไปสืบสาวแล้วเรื่องดูอะไรต่างๆนานา แล้วก็อยากจะมาแก้ไขจากสิ่งตรงนั้นแบบนี้นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับแรนดอมวันนี้นะ ถ้าตรงก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้นะคะ ดูเป็นความบันเทิงนะ สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ